กินกับหลังกินพี่สำราญประทับใจไหม
ประทับใจมากเพราะว่ามันเป็นตะคริวด้วยมันหายอ่ะ
ยังไง
แล้วมือชามันก็หายไปหมดเลยนะเออ
อ๋ออาการชาขาหายด้วยโอ
เออหายเนี่ยมือแต่ก่อนมันล็อกนะ
้ เยี่ยมมากเลย อืม
เดี๋ยวนี้หายแล้ว
โอ้
ไม่ล็อกแล้ว
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมีลูกค้านะฮะของเราซึ่งมีปัญหาสุขภาพนะครับจะมาแบ่งปันประสบการณ์ในการใช้สินค้าของเราไปแล้วนั้นเป็นอย่างไรนะครับวันนี้สวัสดีครับคุณพี่ครับ <laughs> คุณพี่ชื่ออะไรเอ่ย
<laughs> สำราญภูมิทอง
สำราญภูมิทองอยู่จังหวัดอะไร
เออ จังหวัดสระแก้ว
นะสระแก้วเนาะวันนี้นะพี่สำราญเนี่ยนะมาที่สาขา JC imart Aranyaprathet 2นะฮะวันนี้มาตั้งใจมาทำอะไรเอ่ย
มารับยาด้วย
มาสั่งตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะ
จ้าจ้า
นะก็วันนี้จะมาเอาเพิ่มนี้เราขอสัมภาษณ์นิดนึง พี่สำราญมีปัญหาสุขภาพอะไรครับ
ขา
ขาเป็นอะไรเอ่ย
เส้นเลือดอุดตัน
เส้นเลือดอุดตันไหนดูหน่อยดูหน่อย
เออนี่ไง
โอ้นี่นะฮะ
เออ
ก็มีเส้นเลือดขอดด้วยนี่เป็นนานยัง
เออเป็นนานแล้วอันนี้เป็นนานแล้ว
นานแล้วนะโอ้นี่ก็เป็นแผลบวมเลย
เออ
แต่อันนี้ อาการนี้คือดีขึ้นกว่าเดิมหรือยัง
ดีขึ้นดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นกว่าเดิมแล้วนะแต่ก่อนหนักกว่านี้ใช่ไหม
จ้ะ ใช่
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะขึ้นรูปไปดูนะครับว่าแต่ก่อนที่คุณพี่สำราญกินนั้นขาแกเป็นยังไงสวยขนาดไหนกับตอนนี้นะฮะโอเคพี่สำราญมีอาการ
จ้ะ เออ จ้ะ
เป็นเหมือนบวมขาบวมแล้วก็เป็นแผลด้วยใช่ไหมครับ
จ้ะ จ้ะ
เป็นมานานกี่ปีแล้ว
โอ้ยอันนี้เป็นได้ตั้ง5 ปีแล้วมั้ง
5 ปีนี่คุณหมอเขารักษายังไงฮะไปหาหมอ
รักษาก็ให้ยามากิน
กินยาลดอาการอักเสบ
กินยาลดอาการบวมอาการอักเสบ
ครับแล้วถ้ามันบวมมากๆหมอทำไง
บวมมากๆเจาะเลือดออก
เจาะต
ตามขานี่แหละ
ามขาตามหลังเท้า
ตามขาตามหลังเท้า
ครับแล้วที่เป็นรอย
รอยนั่นละ
อันนี้คือ
รอยผ่า
รอยเขากรีด
เออเขากรีดเอาเลือดออก
พอกรีดออกแล้วดีขึ้นไหมฮะ
ดีขึ้น
ดีขึ้น
มันก็ยุบลง
ยุบลงพี่สำราญได้มารู้จักโหย่งเหิงจากใคร
จากน้องสาว
น้องสาวน้องสาวชื่ออะไรบอกได้ไหม
เออ ชื่อวรารัตน์
พี่วรารัตน์นะโอเคพี่วรา
เออเครืออนันต์
แกแนะนำให้ทาน
จ้ะ
นะแนะนำให้ทานแล้วพอทานไปปุ๊บเป็นยังไงบ้างอาการ
เออก็ดีขึ้น
ก่อนจะดีมันเป็นยังไงบ้าง
มันโอ้ยทีแรกมันก็ มี น้ำเหลืองน้ำอะไรเยิ้มออกมารอบขาเลยอ่ะมันปูดออกมาแล้วมันไหล
น้ำเหลือง มันปูดออกมา ตกใจไหม
<laughs> โอ้ตกใจทีแรกตกใจยังโทรไปถามน้องเออมัน เขาว่ามันขับไล่เออก็นั่นแหละ
ที่มันเป็นน้ำเหลืองเพราะว่ามันเน่าข้างในไง
อ่าใช่ ใช่
ทีนี้มันก็ดันออกเนาะ
อ่า
ทีนี้พอน้ำเหลืองขับออกมา
เออมันก็
มันก็จะมีอาการบวมด้วยใช่ไหม
ใช่บวม
บวมด้วยทีนี้พี่สำราญตัดสินใจยังไงเอ่ยเจาะไหมเจาะไหม
ก็ไปให้หมอเจาะเลือดออก
ไหนนี่ใช่ไหมนี่
จ้ะ
อันนี้คือรูที่เจาะใช่ไหมครับพอเจาะแล้วน้ำเหลืองมันไหลออกน้ำเลือดมันไหลออก
จ้ะ อ่า เลือดออก
นี่มันก็ยุบเลย
เออแล้วมันก็ยุบ
แล้วเห็นบอกว่า ตอนใช้เนี่ยมันมีการผลัดเซลล์ด้วยใช่ไหม
จ้ะ
หนัง
โอ้ยลอกออกเหมือนอันนี้เลย
เหมือนงู
ดูในภาพมาเออนั่นแหละ
เหมือนงูเลยเนาะ
เออ
มันลอกออกเป็น
ลอกคราบเหมือนหนังกบอ่ะ
<laughs> มันเป็นแผ่นๆเลย
ใช่เป็นแผ่นๆเลย
เนี่ยก็คือสละเซลล์นะก็เอาเซลล์ตายออกแล้วก็สร้างเซลล์ใหม่
อ่า ใช่
ที่มันขาบวมเนี่ยก็เพราะว่าอาการป่วยพี่สำราญเป็นอะไรเอ่ย
เป็นเบาหวานด้วย
เป็นเบาหวาน
ก็เส้นเลือดอุดตันแค่นั้นอ่ะ
เส้นเลือดขาตรงนี้มันอุดตันตอนนี้
ใช่
เบาหวานเป็นยังไงบ้างฮะน้ำตาล
เบาหวานก็น้ำตาลปกติ
ปกติคือ
ร้อยกว่า120 130อยู่นี่แหละ
มันไม่ปกติแล้วนะ <laughs> มันสูงมากแต่ก็ถือว่าต่ำแต่ก่อนเกินมากกว่านี้ไหม
เออ ใช่มัน แต่ก่อนเป็นแรกๆอ่ะมัน200
200เลยเหรอเป็นไงอาการ
เออ โอ้อาการมัน <laughs> วินเวียนดิเออ
วินเวียน แต่พอเรา
วินเวียนใช่
รับการรักษาจากหมอแผนปัจจุบันด้วยมันก็ลดลงลดลงแต่ที่พอกินหยงเหิงมันก็นิ่งลงไหม
ใช่ จ้ะ จ้ะ เออมันก็ดีเออนิ่งลง
ช่วยได้นะ
ช่วยได้เออ
อันนี้ ถามความประทับใจหน่อยว่า เมื่อก่อนกินกับหลังกินพี่สำราญประทับใจไหม
เออประทับใจมากเพราะว่ามันเป็นตะคริวด้วยมันหายอ่ะ
อ๋อมันหายอาการตะคริวด้วย
<laughs> เออมันตะคริวมันหายอ่ะ
ครับ
เออ
เห็นขาตัวเองอย่างนี้รู้สึกยังไง
แล้วมือชามันก็หายไปหมดเลยนะเออ
อ๋ออาการชาขาหายด้วยโอ
เออหายเนี่ยมือแต่ก่อนมันล็อกนะ
้ เยี่ยมมากเลย อืม
เดี๋ยวนี้หายแล้ว
โอ้
ไม่ล็อกแล้ว <laughs> เพราะมันหายไง
<laughs> เออ
ที่แรกนิ้วล็อกนี่โอ้ยปวดมาก
อืม
กินไปได้ประมาณ3 ขวดมั้ง
กินคู่กับคุณแม่ใช่ไหม
ใช่ของแม่มาสองขวดมั้งเออเราซื้ออีก
ก็ ซื้อไปตัวเองไปอีก 2 ขวด
อืม
เป็น4 ขวด
ไม่ซื้อเป็นชุดอยู่ชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่งใช่ไหมก็4 ขวด
เออเออ4 ขวด
ก็เป็น6 ขวดแล้ว
6 ขวด
ครับ อันนี้
8 ขวดแล้วมั้งขวดเล็กด้วยสองขวดอ่ะเออ
ขวดเล็กด้วย ขวดเล็กอีก2 ขวดตอนแรกๆกินขวดเล็ก
เออ ใช่ ใช่
แล้ววันนี้มารับอีกกี่ขวด
มารับอีกชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่งก็4 ขวด
เออ4 ขวด
กับ2 ขวดเล็ก
อ่าจ้ะ
เนี่ย อาการดีขึ้นขนาดนี้ นิ้วขาหายชาขนาดนี้ก็
เออเออก็ว่ามันดีมันหาย
ครับคะแนนเต็ม10ให้ 10 <laughs> อยากบอกยังไงกับคนที่มีอาการคล้ายๆกันแล้วก็มีคนไปแนะนำแล้วก็ยังลังเลไม่กล้ากิน
<laughs> เต็ม 10เลย เออหาย ไม่ค่อยกล้ากินเขาว่าเป็นยาสมุนไพรกลัวมันเกี่ยวกับ
ไม่กล้า กลัวเป็นอย่างอื่น
ตับไตไส้พุงอะไรเขาจะไม่ดีไง
แล้วตอนนี้พี่สำราญเป็นไงตับไตไส้พุง
อืมก็ดีนะหมอเขาก็ว่าดีไม่เป็นไร
ปกติไม่เป็นอะไร
ปกติก็ไปตรวจเลือดกับหมอทุกครั้ง
ครับ
หมอเขาก็ว่าดีไม่เป็นไร
ครับ ตอนนี้อาการดีขนาดนี้กับราคาที่ซื้อคิดว่าคุ้มกันไหม
ก็น่าจะคุ้มนะเพราะว่ามันไม่แพงหรอกถ้าอันนี้มันหายอ่ะ
ทำงานได้
ทำงานได้
หาเงินได้
เออ
เนาะ
เออ
นั้นเรียกว่าคุ้มค่าดีกว่า
คุ้มค่า
นะตอนนี้พี่สำราญก็รักษาแผนปัจจุบันด้วยด้วยการกินยาหมอด้วยแล้วก็
เออ จ้ะ จ้ะกินยาหมอด้วย
กินหยงเหิงด้วย
จ้ะ
คู่กันนะช่วยกันก็จะทำให้เราดีขึ้นอันนี้โอเคนะครับฝากถึงคนที่อยากจะกินหน่อย
อ่า จ้ะ อ่า เออถ้าอันนี้ก็ลองกินดูมันหายจริงๆเออ
มันทำงานได้
นิ้วล็อกมือชามืออะไรหายหมด
ครับ
เออแต่ก่อนอุ้ยปวดนิ้วมืออะ
ครับ
แล้วมันหาย
ปวดทำงานไม่ได้เลย
เออมันล็อกเลยอ่ะ
ครับเดี๋ยวนี้ไม่ล็อกแล้วทำงานสบายแล้ว
เออไม่ล็อกเออ ขาคือก็ไม่ชาแล้ว อืมหาย
แต่วันนี้ก็สวยด้วย
<laughs>
อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ตรงจากคุณพี่สำราญเนาะไม่ได้บอกล่วงหน้านะเนี่ยว่าจะสัมภาษณ์วิดีโอก็เป็นประสบการณ์จริงจากผู้ใช้สินค้านะครับทุกคนใครที่มีอาการป่วยนะปวดแข้งปวดขาตะคริวกินนิ้วล็อก
<laughs> จ้าจ้า อ่า จ้า เออ
นะอย่าประมาทเนาะ
จ้า
นะเดี๋ยวถ้าปล่อยไว้นานมันจะเป็นแผลอย่างเงี้ย
อืม
นะมันก็จะอันตรายมันทำให้เราเนี่ยเสียการเสียงานเพราะฉะนั้นรีบไปปรึกษาหมอแล้วก็ตัดสินใจรักษาแล้วก็ใช้โหย่งเหิงเนี่ยควบคู่ไปนะก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยสุขภาพดีขึ้น
จ้า อันนี้รวมๆแล้วเป็น8 ปีอ่ะ
8 ปีสำหรับการเป็นอาการอย่างนี้โอ้โหทรมานมาก
อ่าใช่ อืม
คุ้มมากไหม
นะ
เออ
กับการกินยาแค่
คุ้มคุ้ม
กี่เดือนนะ
เออ
ตอนนี้ดี
2 เดือน
คุ้มอยู่เออดีขึ้น
ตอนนี้เรียกว่าอะไรนะเหมือนได้ชีวิตใหม่เลยเนาะ
3 เดือน
อ่ามันไม่ปวดไม่อะไรแล้ว
เราได้ นะครับก็ใครสนใจก็ติดต่อพี่สำราญได้นะถามว่าเป็นอย่างไรหรือ
จ้ะ อ่า
สะดวกมาที่ imart Aranyaprathet 2 ได้ก็เชิญชวนนะครับก็พร้อมบริการนะครับก็วันนี้ขอบคุณพี่สำราญมากๆครับประสบการณ์ดีๆแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่กดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ <laughs>